ปัญญาจะมายังไงพระเจ้าบอกต้องทิ้งอกุศล ทิ้งอกุศลทำยังไงอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับลมหายใจพระเจ้าบอกนี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง เพราะเราไม่รู้เทคนิคไง ไม่รู้เทคนิคเพราะอะไรเพราะไม่ได้สดับในคำตถาคตคนที่ฉลาดที่สุดในโลกประกาศเลยว่าฉันฉลาดที่สุดในโลก รู้ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกอยากเจริญเป็นยังไงทางธรรมอยากเจริญเป็นยังไง พระเจ้าไม่ได้สอนให้คนมาบวชหมดไม่ใช่ไม่จำเป็น อริยบุคคลถามว่าต้องมาบวชไหมไม่จำเป็นเป็นฆราวาสก็เป็นอริยบุคคลได้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้ารู้มาก่อนอาจจะไม่ได้บวชก็ได้ นะแต่พอไม่รู้นึกว่าโอ้ต้องเป็นพระเท่านั้นนะ ถึงจะหลุดพ้นนั่นเลยก็โดดเข้ามาบวชเลย เห็นไหม แต่พอเข้ามาศึกษาจริงพระเจ้าบอกไม่จำเป็น ศรัทธาไหมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงพัว บวกกับอะไรศีลห้าจบโสดาบันละ